สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อท่าการเต้น Cha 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 นะครับ โดยมีท่า Pose Basic New York Hand to Hand Shoulder to Shoulder และ Spot Turn นะครับ ห้าท่า ท่าละ สอง รอบเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากนักเรียนชายก่อนนะครับ พร้อมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชัดชัดชาหนึ่ง สอง ชัดชัดชาหก เจ็ด แปด เก้า สิบ นิวยอร์กครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ Hand to hand ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ Shoulder to shoulder ครับ นักเรียนชายไขว้หน้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไป spot turn ครับ ไขว้หน้าและหมุนเป็นรูป infinity นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชัดชัดชา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จบนะครับสำหรับของผู้ชายนะครับ ต่อไปเรามาดูของผู้หญิงนะครับ เหมือนเดิมครับผู้หญิงแต่ละท่าจะเริ่มจากเท้าขวาเสมอนะครับ ท่าแรกไปพร้อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปด้วยนิวยอร์กไขว้หน้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไป hand to hand ไขว้หลังครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไป shoulder to shoulder ครับ นักเรียนหญิงจะไขว้หลังเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไป spot turn ไขว้หน้าและหมุนนะครับ หนึ่ง สอง ชัดชัดชา หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จบนะครับสำหรับการต่อท่าในวันนี้มี Pose Basic New York Hand to Hand Shoulder to Shoulder และ Spot Turn นะครับ ห้า ท่า ฝากให้นักเรียนเอาไปฝึกกันด้วยนะครับ ไป